ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้นะ นิ่มก็จะมาเล่าอัปเดตประสบการณ์ที่ว่าติดโควิดว่ามันเป็นยังไง มันจะมีแบบไหนบ้าง ข้อหนึ่งนะทุกคน ข้อหนึ่ง มันจะมีแบบสีมันจะมีอาการสามอย่าง สามอย่าง อาการหนึ่ง เขาจะเรียกว่าอาการเคสสีเขียว อาการสอง เขาจะเรียกว่าเคสสีเหลือง อาการสาม เขาจะเรียกว่าเคสสีแดง แล้วเคสสีหนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงมาฟังกันเลย เคสสีเคสหนึ่งนะ จะมีอาการยังไง เคสสีเขียวนะ มันจะมีอาการเป็น เป็นไข้ เจ็บคอ หายใจไม่เต็มปอด เคสสีเขียวนะทุกคน วันนี้เราก็จะมาอัปเดตอาการแบบสั้นๆให้ทุกคนได้ฟังกันนะ แล้วที่สองมันจะมีเคสสอง เคสสีเหลือง มันจะมีอาการเป็นไงบ้าง ทุกคนดูนะ แต่ทุกคนก็ต้องสังเกตตัวเองว่ามันเป็นยังไงบ้าง มันจะเป็นเคสสีเขียว สีเหลือง สีแดง แล้วเคสสีเหลือง มันจะมีเหนื่อย เหนื่อยหอบ ร่วมกันกับมีไข้ พูดไม่เป็นคำ มี มีอาการ อะไรวะ หลับสั้นๆ แล้วก็เพลียหอบ มีหอบแล้วก็ร่วมกับโรคประจำตัว โรคปอด โรคหัวใจ แล้วก็เคสสีแดง มันจะมีพูดได้เพียงประโยชน์สั้นๆ แบบมันเหนื่อยทุกคน แล้วก็จะหายใจเสียงดัง หายใจเร็วแดง ดึกๆ มันก็จะเป็นอาการแบบเคสหนักมาก ถ้าสีแดงมันจะเหนื่อย แม้แต่พูดนี่ยังไม่รู้เลยว่าพูดอะไร อืม คนก็มาฟังกัน สักอัดวันคลิปนี้จะอัดสั้นๆ ให้ทุกคนได้ฟัง แล้วทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองด้วย เพราะว่าเรานี่ก็ติดมาแล้วไง ติดโควิดมาแล้ว มันมีอาการยังไง แต่ของหนูอ่ะมันจะเป็น มันจะมีหลายอาการมาก แล้วแต่คน และคลิปแรกก็ไปกดเข้าไปดูกันนะว่ามันมีอาการยังไงเราก็อัปเดตไปแล้ว และนี่ก็เป็นวันที่สองมาพบกันอีกแล้ว ก็ใส่เสื้อสีแดงเหมือนเดิม เพราะว่าเสื้ออยู่ห้องมีแต่สีแดง เพราะเป็นคนชอบสีแดง มันเจ็บคอ หายใจหอบ เหนื่อย หรือ ครอบคลุมไปกับโรคประจำตัวเราความดันเบาหวาน โรคอ้วน และเวลาคุณหมอเขารักษาเขาจะต้องถามว่าเราน้ำหนักเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ ถ้าอายุสามสิบห้าถึงสี่สิบขึ้นไป แล้วก็เป็นโรคอ้วนด้วยเดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบอาการมันก็จะหนักหน่อย ถ้าเอาผอมๆมันก็จะไม่เป็นไร ก็คลิปนี้ก็อยากให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องนิ่มนวลชวนหลงไหล Channel ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็จะมีนั่นแหละ มีเคสเขียวสีเขียว เคสเหลือง แล้วก็เคสสีแดง แต่เคสเขียวนี่ก็อาการไม่รุนแรง แต่เราก็ต้องรักษาตัวเองนะ ว่ากินอะไรได้บ้าง อะไรยังไง แต่นิ่มอะรักษา นิ่มจะกิน ต้มน้ำน้ำขิงใส่กับ กระชาย เอากระชายมาทุบแล้วก็หั่นขิงลงไปแล้วก็กินติดต่อกันห้าวัน แล้วก็ยาก็ถ้ามีไข้ก็จะกินยาพารา ถ้ามีไอก็จะกินยาแก้ไอ แล้วก็ฟ้าทลายโจรไปตาม บางคนก็จะมีผื่น มีผื่นเขาก็จะให้ยายาแก้แพ้ มีหลายอาการมาก นะทุกคน ต้องดูแลกันตัวเองด้วยว่าช่วงนี้โควิดหนักมาก วันนี้ก็ติด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตาย แปดสิบเอ็ด คน คนก็ดูแลกันด้วยนะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวมาอัปเดต ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะ ไปแล้วนะ